กร เจ้าที่ประจำรถ
ครับ
และไปช่วยประชาชนให้ไวที่สุด
ครับ
สามารถโทรเรียกว่าผมได้ 24 ชั่วโมงครับ
โอ้ขอบคุณมากครับหนุ่ม พี่ตั้ง
ครับ
ดูพี่มีอายุมากทำนานยัง
ก็ตั้งแต่ปี39
โอ้โห39นี่นานกว่าหนุ่มอีกอะ
ครับผม
เหรอ
เริ่มตั้งแต่เป็นอาสาสมัครอะครับ
เหรอฮะ
ครับผม
โอ้โหแล้วเป็นไงบ้างครับมีความรู้สึกอย่างไรที่ทำมา
คื
ตลอดโอ้โหนี่16 ปีละ
อผมนี่มีความสนุกกับงานนะครับ
สนุกนะ
สนุกที่ได้ทำ
พี่มีงานประจำไหมครับ
ไม่มีครับเป็นพนักงานของมูลนิธิครับ
อ๋อเป็นของมูลนิธิประจำเลย
ครับผม
ตอนที่เป็นอาสาเนี่ยเรารับผิดชอบอะไรต่างกันกับตอนที่เป็น มูลนิธินี่ไหมครับ
อ๋อ เป็นอาสานี่คือเราช่วยได้เท่าที่ช่วยได้แต่เมื่อเป็นพนักงานของมูลนิธิเองเนี่ย
รับผิดชอบ
เราต้องมีความรับผิดชอบเยอะ ต้องมีความรู้ความสามารถหลายๆด้าน
ครับครับแล้วน้องปิง เป็นอาสาอยู่ตอนนี้
ครับ
ปกติทำอะไรไหมครับ
ก็จะมีงานอยู่ครับงานประจำ
มีงานอยู่
ครับ
แต่ว่าเราว่างเราก็มาช่วยงาน
ใช่ครับ
มูลนิธินี้มาอยู่นานยังครับ
อยู่ประมาณ6 ปี
6 ปีเอ้า6 ปีน่าจะขึ้นแล้ว น่าจะเข้ามาเป็นคนของมูลนิธิแล้วทำไมฮะหรือว่าเพราะว่าเรายังมีงานประจำเราอยู่
เรายัง ทำงานประจ
อ๋อทำงานประจำอยู่โทรว่างถึงทำ
ำครับ
อนาคตคิดว่าถ้าเผื่อได้มีโอกาสมาเป็นอย่างพี่ๆเขานี่ ทำไหมฮะ แล้วจะทำยังไง
จะทำยังไง
จะทำยังไงคือทุ่มเทกับมันเต็มที่
ใช่ครับ
ฝากพี่ฝากชีวิตไว้กับปิงได้
ครับ
โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่ตั้งขอบคุณมากครับหนุ่ม ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับนี่คือความตั้งใจความมั่นใจ ของมูลนิธิหลักเสียงเสียงตึ้งหรือเมตตา สว่างเมตตา
ครับครับ
นะครับสว่างเมตตาสุดยอดเลย นะครับฝากขอบคุณไปยังพี่สุเทพด้วยนะฮะแหมไม่ได้เจอกันแต่ไม่เป็นไร แต่ถ้าเผื่อยังไงถ้ามีโอกาสแล้วจะไปร่วมทำบุญแล้วก็กินเจปีนี้นะครับเดี๋ยวก็จะไปร่วมด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆท่านผู้ชมครับ ท่านสามารถฝากชีวิตไว้กับอาสาสมัครได้มูลนิธิตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนครับ ความทุ่มเทความตั้งใจนี้เพื่อทุกท่านครับ รายการดีทีวีสัญจรต้องขอลาท่านไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจคอยติดตามชมนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณพี่ตั้งครับ ขอบคุณครับปิงขอบคุณหนุ่มครับมา
บนโลกใบนี้มีเรื่องราวมากมาย
อ๋อโอเค
วันนี้เราจะเน้นเรื่องเคสอุบัติเหตุ
มีสิ่งใดที่คุณอยากรู้
มีงูไหม
เราจะค้นหามาให้ดู
มีงูไหมมีจับงูไหม
ได้ที่
เอายัง
แล้วแต่ช่วงโอกาส
ไปนะ
นึกว่า
ดีทีวีสัญจร
ครับพี่สุเทพครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยว ในภาพเนี่ยจะมี
พี่ปิดรายการเลยค่ะ
ปิดตรงนี้เลยเหรอ พี่นั่งอย่างนี้นะ <laughs> มันไม่ควร <laughs> เอาใหม่เอาใหม่งั้นเดี๋ยวพี่ยืนคุยดีๆก่อน
สัญจร